นเช้าแล้วอ่ะตื่นตื่นตื่นเรียกคนมากินข้าวเช้าเรียกคนมากินข้าวเช้าต้องตามอาตีทั้ง6คนมากินแล้วอ่ะคุณค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโต๊ะจีนค่ะ อยู่กับดิฉันสปายสมนศักดิวงศ์น้องๆเมื่อคืนเทปที่แล้วมานอนกับเราต้องตื่นมาตอนเช้ามานั่งกินอาหารเช้ากับดิฉันสักหน่อย
ก็แบบว่ามีเธอต้องมีฉันโลกสร้างเรามาคู่กัน ให้เดินสวนกันวนเวียนมาเพื่อพบเธอดึงดูดกันเสมอ เป็นคู่ที่ไม่เหมือนใครๆ
อ่ะเด็กๆเด็กๆเด็กๆกินข้าวกินข้าว
มาแล้วครับแม่มาแล้ว
โอ้ดีหวัดดี
ป้าเหรอ ป้า EP 1นี่เป็นแม่
เดินออกจากบ้านกูไป สวัสดีตอนเช้าสวัสดีตอนเช้า อ่ะทักทายภาษาแบบว่าคนละภาษาดีกว่าตอนเช้าอ่ะพี่สวัสดีตอนเช้าค่ะเด็กๆ
อาริกาโต
เสือเสือสักหนึ่งภาษาอรุณสวัสดิ์ตอนเช้า
ซินเจ้า
เราเป็นคนไม่ค่อยแบบพูดจาไม่ค่อยถนัดขอเป็นภาษากายแล้วกัน
ยังไงครับ อ่ะเราทักทายตอนเช้าทักทายยังไงดี
ผมจำภาษาจีนได้ท่อนหนึ่งครับ
ครับผม
เจ้าสร้างห่าว
โอ้
แปลว่า
สวัสดีตอนเช้าเลโอไต เราสองคนหนักและพี่เขาเล่นมาเลโอทักทายตอนเช้าๆให้พี่ชื่นใจ
Good morning ผมพูดไทยได้นิดหน่อย
อังกฤษล่ะอังกฤษล่ะ
อังกฤษไม่ได้เลย
พ่อเป็นฝรั่ง
แม่เป็น
มังคุด
ไม่ใช่แม่เป็นอะไรพริกเกลือ
เข้าใจนะคะท่านผู้ชมค่ะช่วงเช้าๆน้องเพิ่งตื่นอ่ะเราสุดท้ายทักทายตอนเช้าสิ
เนี่ยไต่พูดภาษาอะไรมามาภูมิแปลได้หมด
ตอนเช้าอากาศแจ่มใส วันนี้พวกเราได้มารวมตัวกันที่นี่แล้วก็ได้มากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน6คนละท้องฟ้า
ใจเย็นใจเย็นนะ
เฮ้ยมันเข้าถูกแล้วเนี่ยแกกำลังมาเลย
มาเข้าสู่ช่วงออเดิร์ฟกันดีกว่า เช้าเช้าแบบนี้เจ้เลยเตรียมนมแล้วก็คอนเฟลกมาให้แต่วันนี้จะกินง่ายๆไม่ได้เพราะวันนี้พี่จะแบ่งเราเป็นแต่ละทีมถ้วยไข่สีเหมือนกันอยู่ทีมเดียวกันค่ะ
เปลี่ยนสีทีมเดิมครับ
น้องๆแต่ละคนนะคะจับกลุ่มไว้เรียบร้อยแล้วเป็นทีมคู่ด้วยกันกินอาหารไปด้วยแล้วก็ใช้สมองไปด้วยเราจะต้องเล่าเรื่องอาหารเช้าแต่ห้ามพูดคำว่าเช้าถ้าพูดเช้าปุ๊บเติมนมถ้าพูดเช้าปุ๊บเติมอาหารเพิ่มคู่ไหนอยากเล่นก่อน
คู่ผมครับ สบายอยู่แล้วเช้าๆแบบนี้ ห้ามพูดคำว่าเช้า
แหมเราเล่นง่ายดิเรารีบกินดิ
ไม่ถ้าเราพูดเช้าแล้วถ้าเราอยู่เล่าเอ้านี่ก็ได้กินเพิ่มอยู่ ผมเป็นคนกินครับ
เติม พอแล้วแล้วกันเอาครึ่งหนึ่งอ่ะทุกคนเท่ากัน ถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มกันใน 3เฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยว เริ่มไม่ไว้ใจเราแล้ว
เฮ้ยไว้ใจคู่เล่นหน่อย
เหมือนจะโดนแกล้ง
เราจะจับเวลาใน3 2 1ไป
เช้าวันหนึ่ง
เฮ้ย
คือเรื่องราวเป็นอย่างนี้ฮะตอนช่ว
ยังไงคะ ช่วงไหน
งก่อน8 โมงเช้า
ก่อน8 โมง
กินต่อกินต่อ
ห้ามพูดคำว่าเช้าห้าม
ห้ามพูดคำว่า
ไป
ไม่ถึงว่า
ไม่
ไม่พีห้ามพูดเช้า
มีครอบครัวอยู่ประมาณ3
รีบกินรีบกิน
คนเป็นคนที่ชอบทานอาหารตอนช่วงก่อน8
ก่อน
โมงแล้ว
8 โมงเขาเรียกว่าอะไร
เช้าไง
เฮ้ยพีคหนูตั้งสติลูกหนูตั้งเราเล่นเป็นทีมนะเราเล่นเป็นทีมนะ
โอเคพี่ เฮ้ยพ่อครับพ่อครับวันเช้าวันนี้ผมอยากกิน
ครับครับ
วันนี้ผมอยากกินเพิ่ม
เดี๋ยวเลย ผมไม่อยากกินเพิ่มกับพ่อ
ผมอยากกินซีเรียลใส่นมจังเลยครับพ่อพ่อก็เลยบอกว่าถ้าอยากกินก็ต้องพูดคำว่าเช้าก่อนนะลูก
เช้าก่อนนะลูก
ช่วง
ติดขัด
ติดขาด หยุดพูดติดขาด ต้องเล่นเฮีย
แม่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยงั้นเช้านี้แม่ขอกินแฮมเบอร์เกอร์
พอแล้วขอร้องอ่ะ
เราควรข้าม 11 โมงได้แล้วลูก
ตอนมื้อสาย
หมดเวลา ใช้เวลาไปทั้งหมด3 นาที 26 วินาที
ได้ข่าวเทปละ15 นาทีไหมครับ
มาต่อคู่ที่ 2 กันเลยค่ะ
เราก่อนเดี๋ยวผมเล่า
อุ้ยดาวตกดาวตก
อุ้ยดาวตกขอพร
ขอพรครับ
เสือและมาร์คภูมิจะเริ่มจับเวลาใน3 2 1เล่าค่ะ
คือวันนั้นครับ
วันนั้น
ผมได้ซื้อทัวร์ไปเที่ยวเกาะ ไปถึงปุ๊บเอ้ยเราหิวแล้ว เราหิวแล้วเราแบบอยากไปหาอาหารเช้ากินมาก
อยากไปหาอาหารเช้ากิน
เดินแบบเดินเลยว่าแบบร้านไหน
เฮ้ยยังไม่เช้า
เราเดินหาเลยร้านไหนไข่กระทะอร่อยเพราะว่าไข่กระทะเป็นอาหารเช้าที่ดีมาก
อะไรครับเนี่ย
ไข่กระทะเนี่ยจะเป็นอาหารเช้าสำหรับเราที่แบบ เราจะทำให้แบบได้โปรตีนเยอะ
เล่าเอง
เล่าอะไร
แต่มันจะไม่จบนะ
วันนั้นเราไปกิน
แต่คุณจะแพ้นะ
ไข่กระทะกัน
อิ่มจากอาหารเช้า
ก็หมดอยู่แล้ว
ไปเสือต่อ
แล้วหลังจากที่เรากินอาหารเช้าเสร็จแล้วเนี่ย
เขารู้ใช่ไหมคะท่านผู้ชมคะว่าเขาแข่งกันเป็นทีมนะ
แล้ววันต่อมา
วันต่อมา มื้อแรก
มอ
เฮ้ยหมดแล้วเหรอ
เกือบแล้วหมด3 นาที 19 วินาทีค่ะ
ไปอีกหน่อยอ่ะ
คุณต้องทำให้ได้น้อยที่สุด
เด็กคนนี้เรื่องกินเขาไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
พูดถึงตัวเองวะเนี่ย
มาดูกันสิคะว่าใครจะเป็นคนทำเวลาได้ดีที่สุดคู่สุดท้ายเลโอไต่ค่ะเติมเติมเติม
โบ๊ะบะโบ๊ะบะ
มา
ขอแบบมุมว่ามุมว่า
เฮ้ยได้ข่าวว่าเราจะแบบเล่าเรื่องแบบแรปๆเลย beatbox ต้องมาเราทำ beatbox ได้ทำ beatbox ให้น้อง3 2 1คู่สุดท้ายไปค่ะ
เย้
อาหารเช้า
โย
เฮ้ยทำไมเล่าเลย
วันนี้จะมาพูดเอาวันนี้จะมาพูดเรื่องอาหาร
อาหารอะไร
เช้าเปล่า
อาหารอะไร
อาหาร
บ้านพี่เรียกฉ่อยอันเนี้ย
อาหารอะไรอาหารอะไร
เฮ้ยชอบอ่ะเฮ้ยได้
หายไปแล้วดนตรีหายไปแล้วโย วันคิดเรื่องไม่ออกวันนี้คิดเรื่องไม่ออก
เฮ้ยเก่งมากทำไปได้40 วินาที
ทีมเลโอไต่ยังไม่ทันเล่าเลยเราจากโยโย่
ช่อยมันช่อยอยู่เลย
แรปความจริงมันต้องเป็นยังไงถ้าแรปแรปแรปอย่างของเรา
นี่ปรมาจารย์เรื่องการแรป
ปึดปะจะปึดเฮ้
เฮ้ยเท่แล้วสุดยอดพอละพอละพอละ
เกลียดมากเกลียดมากเอาละค่ะและนี่คือช่วงของออเดอร์ คนแพ้เนี่ยคือคุณ2คนเดี๋ยวเราไปทำโทษช่วงท้ายแต่ตอนนี้เราไปกินอาหารหลักกันก่อนค่ะ
วันนี้ไม่น่าตื่นเช้ามาเลย
เย้
โอ้ยดูสายตาวาว
อาหารจานหลักค่ะ ระหว่างกินเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราพูดคุยกันไปด้วยแล้วก็แต่งหน้าขนมปังกันในช่วงนี้นะคะอาหารเช้าเนี่ยก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยได้กินอาหารที่ชอบรวมถึงมีน้ำตาลมีคาร์โบไฮเดรตของเราแบบนี้นะคะเช้าๆจะได้แบบมี energy อ่ะเต็มที่เลยใครชอบอะไรโจทย์ในวันนี้ระหว่างที่เราแต่งเนี่ยคืออยากให้ create แล้วก็ดึงความเป็นศิลปะความเป็นเด็กของเรา ว่าเราจะแต่งกันในรูปแบบไหนอ่ะเริ่มกันได้เลย
ครับ
เอาเลยครับเอาเฉพาะแบบอันที่เราหยิบแล้วกัน คือตอนเช้าๆพวกคุณแบบรับประทานอะไรกันก่อนที่จะไปโรงเรียน
กรอกไข่ดาว
จริงเหรอ
จริง
บ้านพี่กินข้าวผัดไข่เจียวหรืออะไรเงี้ย
อาเลโอไต่ลาเลโอไต่กินอะไรกันตอนเช้าครับ
ตอนนั้นแม่น่าจะทำแซนด์วิชให้ไปกินนะในบนรถอะไรเงี้ย
อ๋อ เอาเสือกินอะไร
ข้าวเหนียวหมูปิ้งครับเป็นเมนหลัก
ของผมกินเป็นแบบปลาท่องโก
กินเราก็
ปลาท่องโกน้ำเต้าหู้แล้วก็ข้าวมันหน้าไข่หน้าปลา
บางคนอาจจะสงสัยว่าข้าวมันหน้าปลาคืออะไรมันถือว่าเป็นข้าวเหนียวใช่ไหมเป็นข้าวเหนียวที่เราไปใช้การมูนการยีเรียบร้อยแล้วนะคะหลายๆอย่างก็จะมารวมกัน ช่วงนี้เรามาดูกันซิแต่งจานอาหารของเราเป็นอย่างไรบ้าง ไหนๆก็คุณและ อธิบายสินี่เฮ้ยมันเหมือนแบบแพนเค้กมันมีความแพนเค้กมันคนรักแพนเค้กอันนั้นแพนเค้กหัวแต่แจก
อ๋อตกใจหมด
เป็นยังไงของคุณ
ไม่ของผมไปอยู่ในแบบคอนเซปต์แบบว่าอยากให้ทุกคนแบบกินอิ่มไงเลยแบบไม่อยากแบบแบ่งส่วนหรืออะไรอย่างเงี้ยอยากให้ริมรสได้แบบพอดีคำส่วนอันนี้เป็น smiling เป็นรูปยิ้ม
โอ้เฮียคนแรกขอบคุณมากค่ะ อ่ะเราเป็นอะไร
แบบว่าเป็นโลกของช็อกโกแลตเราก็เลยแบบรวบรวมอะไรที่มันเป็นช็อกโกแลตมา
อ่ะเสือของเราอันนี้โลกแห่งช็อกโกแลตของเราแต่งเป็นรูปอะไรครับ
เป็นหยินหยางครับ
เฮ้ยหยินหยางคือยังไง
ข้างล่างเป็นน้ำพริกเผาครับข้างบนเป็นสับปะรด
อ๋อของคาวกับของหวานรวมกัน
แล้วผมใส่ลูกเกดเพื่อเพิ่มรสชาติของน้ำพริกเผาครับผม
พริกเผาแล้วก็ลูกเกดมันเพิ่มรสชาติยังไง
มันเป็นตัวเชื่อมระหว่างเอาของคาวไปกินกับของหวานไง
อ่ะไต่ยังไงของไต่
ไม่มีครับไม่ได้คิดเลย
อ๋อชื่อไม่มีไม่ได้คิดเลยอุ้ยชื่อพอมากเลโอเชิญครับ
คือตัวตลกที่รวมไปด้วยหลายรสฮะ มีทั้งคิทแคทมีมัสเมลโล่
เฮ้ยจริงดูแตกต่างจากทุกคนมากเลยนะ
เนาะ
ใช่นี่คือตาใช่นี่คือตา
ไม่แตกต่างเท่าไหร่เลย
ก็ประชดไงก็มองมัน
จินตนาการไม่สิ้นสุดค่ะอ่ะคนสุดท้ายน้องดิฉัน
อยู่ที่ประมาณ500 บาทครับ
ขนมปังแผ่นเดียวนี่นะ มันมีมูลค่าอะไรอ่ะ
มันมีที่มาฮะมันเกิดจาก เศษซากของ
เศษซาก
ที่คนกินแล้วเนี่ยนะ
มาหนึ่งแล้วหนึ่งคำ
ของจักรวาลครับผม
ของจักรวาลมาแล้วคำที่สอง
A few minutes later.
เอาละค่ะและนี่นะคะคือจินตนาการทั้งหมดของน้องๆทั้ง 6 คนนะคะเป็นยังไงสวยไหมคะสวยแต่ว่าพี่ลืมบอกไปช่วงต่อไปเราเล่นเกมมีผู้แพ้ก็ต้องไปทำโทษสิคะ ไม่ได้บอกหรอว่ามีทำโทษ
มีแค่ผู้แพ้ไหมเหรอ
แต่ไม่เป็นไร
เราไม่แพ้
เราไม่ได้แพ้เนี่ย
เราไม่แพ้
เราอะตัวทำให้แพ้ เราอะตัวทำให้แพ้
และนี่คือช่วงของหวานค่ะ เราจะมาทำโทษคนที่แพ้ แต่ว่าคนแพ้จะเล่น2คนมันก็ไม่ค่อยได้ เราเลยต้องวานทุกๆคนนะคะมาเล่นด้วยกับเกมนี้ค่ะ ตีวิปครีม
ไม่อยากเล่นเลย
พี่จะบอกว่าตอนนี้วิปครีมที่เรามีอยู่นะคะ มันเหลวเป๋วมากเลย เราจะเป็นคนแรกพี่จะให้ตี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 จนกลายเป็นวิปครีม เราจะให้น้องนะคะนำวิปครีมนี้มาเทใส่หัวค้างไว้ 3 วินาที มันหล่นที่ใคร คนนั้นก็โชคร้ายไปค่ะ
เมื่อกี้ที่มากระซิบมาบอกพี่สไปเล่นด้วย จริงจริงพี่สไปเล่นด้วย
มาบ้า
จริง
จริงเหรอ
จริง
เอาเป็นว่าให้ไอ้สองคนนี้มันตีให้มันขึ้นฟูก่อน กลัวมันเหลวแล้วมันจะเทมาปุ๊บหล่นใส่ตัวเองนะอ่ะเริ่มค่ะ
ไม่ต้องตีเยอะไปแค่นี้พอแล้วพอเลยโดนก่อน
ตายอย่าลืมนะเราคนแรกแม้ว่าเราจะเป็นคนชนะ แต่ว่าถ้าวิปครีมมันไม่ขึ้นน่ะยังไงก็หล่นนะ
เอาตายสู้
อ่ะให้เลโอช่วยให้เลโอช่วยเลโอช่วยทีช่วยกันทุกคนช่วยกันทุกคนเฮ้ยเห็นไหม
มาละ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 
เรา test ก่อนเรา test ก่อน
ลองโชว์ให้กล้องดูสิตอนนี้ถึงไหนแล้ว
เทไม่ได้ให้ยก
เอาวะเอาวะ
ความเลยความเลยความเลย
จริงเหรอ
ความเลยความเลยความเลย
1 2 3 3 วิ 1 2 3
เร็วเร็วความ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 เร็ว
1 2 3 1 2 3
อะไรนะครับ
1 2 3 1 2 3ไอ้เขียวจริงไอ้เขียวจริงไอ้เขียวจริง
1 2 3อุ้ยมันกลับมาที่นี่ต่อมาเริ่มที่เรา3วิ1 2 3 1 2 3
ความก่อนหรือคนก่อน
ควันคอมก่อน1 2 3
เอ้ยไม่ตกแล้วดีอ่ะ
น้องไต่สุดที่รัก
แบบไม่รู้จะกลัวอะไรกันนะกันหนาแบบวิปครีมอ่ะรู้แบบ เนี่ย
ไม่มีอะไรเลย
คือมึงโคตรเสียสละมากๆเลยอ่ะ เสือ มึงโคตรเสียสละเลย
เหมือนล็อกมาผ้ากันเปื้อนก็ไม่มีอ่ะ
คือต้องขอบคุณเขานะเขาเสียสละจริงๆนะ
น้องเสือค่ะ หันหลังสิลูกหันหลังหันหลัง นี่ไงยังไม่รู้ตัวว่าแพ้น่ะรู้ตัวหรือยังขอบคุณมากๆเสือและขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะที่มากินอาหารเช้ากันขอบคุณที่มานอนเล่นกันเดี๋ยวมานอนเล่นแล้วก็มากินอาหารเช้ากันอีกในเทปหน้า อย่าลืมนะคะ2 ทุ่มตรงนะคะ วันพฤหัสบดีนะคะทาง AIS PLAY และก็ YouTube ของเรานะคะก็พี่เอแบงคอกค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้แจ้งเตือนขึ้นมาเมื่อไหร่กดเข้ามาดูกับพวกเราทั้ง 7 คนค่ะกับรายการโต๊ะจีนค่ะ
ดีใจหน่อยดีใจหน่อยดีใจหน่อย
คนไปสิเฮ้ยเมื่อกี้
อีกรอบไหมอีกรอบ